พร้อมไหม
อ่ะยุวเฟิร์นเป็นไงบ้างคะกับเขาเรียกว่าน้องสาวคนล่าสุดของทีมสระบุรี
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่เลยนะ เพราะว่าน้องพระแพรเนี่ยยังประสบการณ์ประกวดยังน้อยอยู่
อ่า อืม
เป็นคิดว่าอาจจะเป็นม้ามืดคนหนึ่ง เพราะว่าแม่ก็เตรียมแบบ grooming เรียบร้อย
อ่า
คงต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ คิดว่าน้องจะทำออกมาได้ดีกว่านี้
อ่า อ่าในฐานะที่เราเป็นเราคิดว่าอะไรที่แบบว่าให้แม่ฟีนบอกคนนี้แหละ
คิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของน้องด้วย เพราะว่าตอนแรกอะอย่างที่แม่มอร์ฟีนบอกนะคะว่าน้องยังไม่ใช่ม้ามืดเลย แล้วก็รอบห้องดำหรือสัมภาษณ์อะน้องยังแบบ
อืม อืม
drop ลงไปในแต่ละรอบ
อ่า
แต่ว่าวันนั้นน่ะมันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพหลายๆอย่าง การตอบคำถามการเดินทำให้แบบ shining ออกมาแล้วแม่เห็นว่าเอ้ยคนนี้แหละเขาพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้
อืมเพราะแม่ฟีนหลังจากที่ได้คนมงแม่ฟีนก็ออกมาประกาศชัดเจนเลยว่า
ค่ะ
สระบุรีไม่มีล็อกของจริง
เอออันนี้มันหนูว่ามันทุกปีอยู่แล้วนะ เพราะว่า
อ่า
ต้องบอกว่าเวทีแม่ฟีเนี่ยมิสแกรนด์สระบุรีเนี่ย
อืม
สวยจริงจึ้งจริงมีดี
อ่า
ได้ไปเลย
เออแล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าพอแม่ฟีนออกมาไลฟ์แล้วตัวพี่แบงค์เองก็พูดบอกว่าถ้าล็อกมงอะยุวเฟิร์นไม่ได้หรอก
<laughs> คือหนูต้องบอกว่าหนูเป็นนางงามเดินสายมาก่อนเนาะ
อ่า
หนูคิดว่าใครที่จะส่งหนูไปถึงฝันแล้วก็สามารถ
อืม
support เราได้
อ่า
หนูก็มาประกวดอย่างนี้แหละ ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าอะไรแต่เห็นแค่ว่าหุ้ยทีมแม่เนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ใส่เต็ม support ลูกสาวทุกรอบ
อ่า
มันก็คล้ายๆหนูอะค่ะ ก็คือ มันไม่มีล็อกแน่นอน คือตัดสินหน้างานตามความตั้งใจของเด็กเลย
อ่าอ่ะแล้วตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างชีวิตส่วนตัว เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็หนูก็เดี๋ยวมีผลงานให้ติดตามเนาะ เป็นนางเอก
อ่า
MV แล้วนะคะ ของพี่การทัศนะนะคะ
อ่า
เร็วๆนี้ชื่
อ่า
อเพลงว่าปลดหนี้หนีช้ำ
อ่า
เดี๋ยวฝากแม่ๆพี่ๆทุกคนติดตามด้วย
แล้วในส่วนของเรื่องสัญญากับทาง MGI ล่ะเรายังเหลืออีกเท่าไหร่อะไรยังไงเอ่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็สำหรับสัญญา MGI นะคะ หมดสิ้นลงแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็ฝากแม่ๆเอ็นดูนะคะ เผื่อดึงหนูไปเล่น MV หรือว่าถ่ายละครอะไรอย่างงี้ พร้อมมากค่ะ <chuckles>
อ๋อก็คือณตอนนี้เราออกมารับงานเองแล้วเต็มที่
ค่ะ ออกมารับเองแบบ 100% แล้วค่ะ
อ๋อ
ณตอนนี้เราอยากแบบทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบการแสดงหรือว่าแบบภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยละคร
อ๋อ ตอนนี้เหรอ อยากเป็นนักแสดงมากๆเลยนะคะ แต่ก็รอโอกาสจากพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากให้ไปแสดงอะไรหนูก็พร้อมไปแสดงได้หมดเลย
อ่า และกับวงการนางงามล่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดแผนหรืออยากจะไปต่อยอดด้านวงการนางงาม
อ่า
อยากมาออกเป็นนักแสดงมากกว่า
อ่า
อยากลองอะไรใหม่ๆ
เออ
มันใช้คำว่าอิ่มตัวได้ไหมเพราะว่าเราเป็นนางงามเดินสายมา ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยหนูเรียกว่าหนูอิ่มตัวแล้วสำหรับวงการนางงามหนูประกวดมาตั้งแต่เด็กเด็กมากๆตั้งแต่หนูน้อยนพมาศจนปีหนึ่งเข้ามหาวิทยาลัยเดินสายมาตลอดแล้วก็มาจบที่ มิสแกรนด์กรุงเทพกับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็รู้สึกว่ามันหมดยุคของเราแล้วแหละเราก็แขวนส้นสูงดีกว่ามารับงานในวงการด้านการแสดงเล่นนางเอก
อ่า
MV ดีกว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างตอนเนี้ยคือเขาเรียกว่าในวงการบันเทิงเนาะเขาก็จะเน้นเป็นซีรีส์
อาค่ะ
ยิ่งแบบเป็นซีรีส์ยูริซีรีส์วายอย่างเงี้ยเราเล่นได้ไหมถ้าจะต้องแบบเป็นซีรีส์ยูริอีก้
ได ไม่ติดเลยหนูพร้อมพัฒนาตัวเองตลอดอย่างที่บอกค่ะ
เออ เออ
กราบฝากแม่ๆพี่ๆทุกคนใครที่อยากเอาหนูไปแสดงหรือไปร่วมงานนะคะได้เลย
อืมแล้วตอนนี้เรามีหลังจากที่เราหมดสัญญาเรามีเป้าหมายยังไงบ้างแบบว่าไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมไหมเพราะเหมือนมันจะได้มุ่งไปทางนั้นเลย
อาใช่มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้หนูก็จะไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าเราอยากที่จะเป็นนักแสดงแล้วก็คิดว่าเออเราลงคอร์สเรียนดีกว่าแล้วก็ไปทำงานกับพี่ๆศิลปินช่วงนี้
เอาจริงๆมีแบบผู้จัดหรือว่าผู้กำกับอะไรเงี้ยทาบทามเรามาบ้างไหมคะเพราะว่าแบบเราก็เป็น content creator หนึ่งใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เอาจริงๆยังไม่มี เพราะว่าอาจจะยังแบบเพิ่งหมดสัญญาด้วย แล้วก็เริ่มมา grooming ตัวเอง พยายามลดน้ำหนัก แล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็เริ่มรับงาน MV อะไรอย่างงี้ก็ยังใหม่ยังไม่มีติดต่อค่ะ
อ่า
คือหลายคนก็ยังไม่รู้ว่าเราหมดสัญญาด้วย
ใช่ใช่ค่ะยังไม่รู้
ตอนนี้ใครดูแลเราครับแม่หรือว่ามีผู้จัดการ
อะ
ก็เป็นดูแลตัวเองค่ะยังไม่มีผู้จัดการด้วยใช่หนูก็แบบใครให้งานมาส่งมาก็ติดต่อทางหนูได้เลยโดยตรงได้เลยค่ะ
เออแล้วอย่างนี้ตัวเราเองเรามีเกณฑ์ในการเลือกงานหรือคัดงานยังไงบ้างเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะเราก็จะอยู่ใต้สังกัดสังกัดก็จะเป็นคนคัดงานให้เรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เกณฑ์คัดงานของหนูก็คือเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าหน้างานเนี่ยเหมาะกับเราไหมหรือว่าการแสดงเนี่ยเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือเราสามารถพัฒนาได้ ก็ไม่ยากหนูคิดว่าถ้าใครส่งงานมาแล้วเออมันเราสามารถทำให้เขาได้อะหนูก็พร้อมรับ
ให้น้องฝากหน่อย
ช่องทางการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือ
ค่ะ
ดู content creator เรา
ติดตามเราอะไร
<laughs>
กับตำนานกินอึ่ง
ตำนานกินอึ่งนางงามกินอึ่งค่ะก็เดี๋ยวฝากช่องทางติดต่อแล้วกันเนาะทาง
เออ
IG TikTok แล้วก็เพจ Facebook นะคะ YUWAFERN ยุวเฟิร์นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ฝากแม่ๆทุกคนนะคะใครมีงานนะคะจะรำหรือการแสดงเล่น MV ได้หมดเลยค่ะตอนนี้ก็ติดต่อหนูได้โดยตรงเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่